Deep-lying playmaker คืออะไร มันมีอะไรที่ต่างกับ playmaker บ้างหรือเปล่า แล้วทำไมมันถึงต้องเรียกว่า Deep lying ด้วย หลายคนอาจจะสงสัยเรื่องนี้ครับ วันนี้เราจะไปไขข้อสงสัยนี้ด้วยกันกับรายการภาษาบอลวันละคำครับ และนี่คือภาษาบอลวันละคำครับ รายการที่ทำให้คุณดูฟุตบอลสนุกมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณรู้คำศัพท์ของฟุตบอลนั่นเองนะครับศัพท์วันนี้ครับ Deep-lying playmaker ต้องบอกว่ามิดฟิลด์หมายเลข 6 หรือว่ากองกลางที่ยืนหลังสุด เป็นตัวสุดท้ายก่อนถึงแดนหลังเนี่ยจะมีบทบาทแตกแขนงออกไปหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่น anchor man half back หรือว่า ball winning midfielder ที่เน้นความดุดัน และเน้นหนักไปที่เกมรับครับในขณะเดียวกันครับตำแหน่งหมายเลข 6 มีอีกหนึ่งบทบาทที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงแทบจะกลายเป็นดูนุ่มนวลขึ้นมาทันที นั่นก็คือ Deep-lying playmaker นั่นเองครับ Deep-lying playmaker มีคำจำกัดความให้เห็นภาพหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นมิดฟิลด์ตัวทำเกมจากแนวลึก holding midfield หรือว่าที่อิตาลีจะเรียกบทบาทนี้ว่า regista แต่ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับ หน้าที่สำคัญที่สุดของบทบาทนี้ คือการเป็นผู้กำกับและหัวใจสำคัญในแดนกลางของทีมนั่นเองครับ หน้าที่ของตำแหน่งนี้คือการทำเกมเสมือน playmaker จากแนวลึกครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเซตเกม เป็นคนกำหนดจังหวะเกมรุกของทีม ครองบอลให้เหนียวแน่นที่สุด โดยมีอาวุธเป็นมันสมองที่ต้องคอยอ่านเกมอยู่ตลอดเวลา ทั้งตอนที่มีบอลและไม่มีบอล บทบาทนี้เนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นที่การเข้าปะทะหรือว่าการตัดเกม หรือว่าการใช้พละกำลังเพื่อบดขยี้คู่แข่งนะครับ เพราะว่าอาวุธของ Deep-lying playmaker เนี่ยคือการใช้หัวสมองและความชาญฉลาด จากการออกบอลทั้งสั้นและยาว ให้แม่นยำมากที่สุด และต้องเอาตัวรอดในสถานการณ์ยากๆให้ได้ เช่นการจ่ายบอลในพื้นที่แคบๆหรือจังหวะผ่านบอล 50-50 จากการโดน pressing ใส่ เพราะในฐานะตัวสุดท้ายของแดนกลาง คุณจะจ่ายบอลพลาดไม่ได้เลยเช่นเดียวกับการวางบอลยาวที่สำคัญมากครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนที่เล่นบทบาทนี้ได้เนี่ยต้องมีพื้นฐานการจ่ายบอลในทุกระยะที่ฉมังมากๆ เพราะการออกบอลแต่ละครั้งของตำแหน่งนี้ คือการกำหนด tempo ของทีมครับ เช่นตอนที่ทีมต้องการครองบอล บทบาทนี้อาจต้องเลือกต่อบอลสั้นทำชิ่งง่ายๆ กับนักเตะรอบข้าง หรือบางครั้งครับทีมกำลังได้รับโอกาสเล่นโต้กลับ การจ่ายบอลยาวอย่างแม่นยำสาดทีเดียวไปถึงตัวรุก หรือว่าการแทงทะลุแบบ killer pass ก็เป็นอาวุธสำคัญที่สามารถฆ่าฝั่งตรงข้ามได้เช่นกัน พอฟังคร่าวๆคงอยากเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเรานึกภาพไปถึงนักเตะคนไหนที่เล่นในวิธีแบบนี้เนี่ยมันจะมีใครบ้าง เอาแบบชัดที่สุดเลยนะครับ ต้องยกให้ชาบีอลองโซและอันเดรปิโลครับ นี่คือ 2 คนที่เล่นบทบาทนี้เทพที่สุดในช่วงหลังปี 2000 เป็นต้นมาครับ ทั้ง 2 คนเป็นคนที่วางบอลสั้นและยาวเทพมากครับ เน้นยืนต่ำไม่ต้องยืนสูงเลยตำแหน่งคือกลางรับ แต่หน้าที่ไม่ใช่การตัดเกมครับเน้นการวางบอลยาวเป็นหลัก หรือจะเป็นไมเคิลคาริกก็เล่นในแบบนี้เหมือนกันนะครับ เอาล่ะ ถ้างั้นเรามาดูสถานการณ์ต่างๆกันดีกว่าครับว่าถ้าใน situation จริงๆของเกมการแข่งขันเนี่ยเขาจะมีวิธีการเล่นยังไง เริ่มกันที่สถานการณ์แรกครับ เมื่อบอลอยู่ตรงกลางสนามครับ เป็นจังหวะโต้กลับของทีม และ Deep-lying playmaker เป็นฝ่ายครองบอล เขาอาจจะมองเห็นช่องว่างบริเวณระหว่างคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟของคู่ต่อสู้ และเขาสามารถวางบอลยาวไปหาแนวรุกได้ทันที และหากแนวรุกเหล่านั้นมีความเร็ว และสามารถครองบอลในพื้นที่อันตรายได้ ก็มีโอกาสไม่น้อยที่จะเปลี่ยนจังหวะนี้เป็นประตูนั่นเองครับ สถานการณ์ต่อมาครับเวลาที่ทีมแย่งบอลกลับมาได้แต่ยังจัดกระบวนไม่สำเร็จตำแหน่งการยืนอาจจะยังสเปะสปะหน้าที่ของ Deep-lying playmaker คือต้องคุมจังหวะเกมด้วยถ้ามันเร่งไม่ได้ต้องดึงจังหวะให้ช้าผ่อนเกมเอาไว้ก่อนไม่งั้นรีบโยนยาวไปทีมก็จะเสียบอลครับตำแหน่งนี้คือคนกำหนดทิศทางทีมจะเร่งสปีดบอลให้ไวหรือผ่อนให้ช้าก็ขึ้นอยู่กับเขาแน่ๆนะครับ คราวนี้ถ้าถามว่าแท็กติกไหนเหมาะสมกับบทบาทนี้ที่สุดก็ต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย Deep-lying playmaker เคยนิยมใช้ในประเทศอิตาลีครับและเป็นที่แรกๆเลยที่ถูกใช้มันถูกพัฒนาจากการพยายามเซตบอลกันช้าๆสง่างามไม่เร่งรีบโดยปรับเอานักเตะที่จ่ายบอลได้ดีไปยืนเป็นตำแหน่งเบอร์ 6 แม้การเข้าปะทะการแย่งบอลหรือว่าการสกัดกั้นอาจไม่ใช่หน้าที่หลักของพวกเขาแต่บางครั้งผู้จัดการทีมก็วางคุณเป็นตัวสุดท้ายของแดนกลางซึ่งถ้า Deep-lying playmaker มีทักษะเรื่องเกมรับด้วยประกอบกับการจ่ายบอลชั้นเลิศก็ช่วยให้ทีมเนี่ยได้เปรียบเป็นอย่างมากครับอย่างไรก็ตามนะครับการจะใช้งานตำแหน่ง Deep-lying playmaker ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคุณต้องมีคนเล่นเกมรับเก่งๆคอยช่วยด้วยเหมือนกันเหมือนที่อลองโซครั้งหนึ่งเคยมีมาสเคราโนที่ลิเวอร์พูลและมีเคดิราที่มาดริดหรือจะเป็นเปียโลครับที่มีอัมโบรซินีช่วยที่มิลานและวิดาวที่ช่วยสกัดกั้นสกรีนเกมรับก่อนมาถึงตัวเขาที่ยูเวนตุสและหากว่าทุกอย่างลงล็อกนะครับตำแหน่งนี้จะเป็นบทบาทที่โดดเด่นมากหรือบางคนครับก็อาจจะไม่ได้เริ่มเล่นตำแหน่งนี้ตั้งแต่แรกอย่างเช่นโทนี่โครสที่พออายุมากขึ้นก็ปรับมาเล่นในตำแหน่งนี้เหมือนกันครับเห็นไหมครับว่าทีมจะดีได้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเกมรุกอย่างเดียวนะครับมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลากหลายด้านและ Deep-lying playmaker ก็ถือเป็นอีกหนึ่งแท็กติกสำคัญที่ยังสามารถช่วยให้ทีมเนี่ยมีอาวุธลับในการจ่ายบอลได้ครับแต่อาวุธลับของผมและอาวุธลับของรายการภาษาบอลวันละคำเนี่ยนะครับคือคอมเร็วคอมแรงอย่าง AMD ครับที่ใช้ AMD CPU ที่เขาบอกเลยว่าพร้อมทุกการใช้งานฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ AMD นะฮะนี่คุณเห็นกราฟิกสวยๆแบบนี้ก็เพราะ AMD CPU นะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ฮะกับเรื่องราวของ Deep-lying playmaker รู้สึกว่ามันแบบสั้นเกินไปไหมถ้าสั้นเกินไปคอมเมนต์หน่อยคือ2ตอนแรกที่เราทำไปเนี่ยอยากจะลองเซิร์ฟดูว่าหลายคนเนี่ยชอบฟังคลิปแบบไหนถ้าอยากให้อธิบายยาวขึ้นยกตัวอย่างนักเตะมากขึ้นยกตัวอย่างสถานการณ์มากขึ้นเราก็ทำได้เหมือนกันครับแต่ก็อยากจะลองดูก่อนว่าถ้าสั้นๆกระชับสัก5นาทีเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้สึกยังไงและถ้าสมมุติว่าคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าพี่ครับเอายาวๆมาเลย 10-15 นาทีผมก็พร้อมฟังครับถ้างั้นจัดให้แน่นอนนะฮะยังไงฝาก feedback คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับกับรายการใหม่ของเราภาษาบอลวันละคำรายการที่ทำให้คุณดูฟุตบอลสนุกมากยิ่งขึ้นกับการเรียนรู้คำศัพท์ฟุตบอลแบบง่ายๆครับวันนี้เกมเองไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ภาษาบอลวันละคำด้วยไปแล้วสวัสดีครับ